<coughs> ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์แนว WarZ BSC นะครับ ก็คือเป็นอีกครั้งหนึงที่ผมได้กลับมาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ก็ เซิร์ฟเวอร์นี้ผมไม่รู้ว่าอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับ แต่มันมีตรง status ก็คือมีเลขโชค เลขนำโชคของ The God X2 คงเหลือ0น่าจะเป็นการแบบสุ่มแล้วแบบสุ่มเยอะๆมันจะดวงดีหรือเปล่า นี่อัปเดต อ๋อ นี่ครับเขาอัปเดต อันนี้มานะครับ เขาจะอัปเดตอันนี้มา โอ้ นี่อัปเดตตัวละครมาใหม่เหรอ สงสัยนะ คงจะเป็นเช่นนั้นนะครับ อันนี้คือที่สุ่มมั้งเนี่ย นี่ใช่ละ เราสามารถเอามาสุ่มได้เหรอ ใช่ปะ ผมว่าใช่อ่ะ อ๋อ นี่ไง โปรดหาลูกแก้วเหรอ โอเค เราต้องหาลูกแก้วมาสุ่มนะครับ ก็ไม่รู้ว่าลูกแก้วอยู่ไหนนะ เดี๋ยวเราจะไปลองหาดูนะครับ ด้วยดาบเราจะไปฟาร์มกันดูนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ เผื่อเราจะหาของมาสุ่มได้ไง บริการ shop นะครับ แต่เพื่อรับชมรายการนี่ โอ้ แต่ว่าเราซื้อเซตได้นะครับ แต่เราต้องเติมซื้อนะ ไป เราไปโลกฟาร์มมอนกัน โอเคไป เราไม่รู้นะครับว่าเราจะฟาร์มได้ดีแค่ไหนนะครับ หรือว่าจะได้ของดีแค่ไหนอะเฮ้ย bug มา BSC รอบที่2จะจง ทำให้ข้าได้อิ่มเถิด โอ้โห แม่งมีแบบคาถาด้วย อย่างเวอร์เลยแต่ก็แม่งเวอร์ว่ะเวอร์เกิน ซอมบี้มึงไม่เกิดวะ เฮ้ย ไม่เกิดละ ตีไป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  ผมแม่งถึกเกิน โอ้ นี่ไง ตึก โอ้โห ได้นี้ว่ะ มานี่มานี่มานี่มาได้มาได้มาได้ นี่ไงนี่ไงอ่ะนี่ไงอ่ะฟาร์มมาดิ อุ้ยโอ้โหมีดแม่งแตกไวเกิน นี่ที่2นะครับเราเปิดไปเลย โอ้นี่เราได้กางเกงมาเฮ้ยบวกเอ้ยได้รองเท้ามานะครับบวก speed เจียมเจียม ปับปับ ปับ ปับปับปับ ปับ ว้าว ก็คือเซิร์ฟเวอร์นี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเล่นยังไงผมไม่ต้องมาเรียนรีวิวแบบให้มากมายนะครับ คลิปนี้ประมาณ3นาทีนะครับผม ก็คือแบบชิวๆใครจะว่าผมทำคลิปสั้นก็ ถูกนะผมก็ทำคลิปสั้นจริง เห็นมีแบบมีคนแบบเอาเปรียบเขาเกินอะไรเงี้ย ผมก็ว่ามันไม่ใช่นะ ก็คือเราแค่มา แนะนำคนนะครับว่าแม่งมีเซิร์ฟเวอร์แบบนี้อยู่เฉยๆนะครับเราจะไปทำอะไร10นาที ขอบ่นหน่อยละกันเฮ้ย โอ้ย โอ้โห ดาบกูพังแล้วครับ ดาบกูพังแล้วครับทุกคน นี่ครับปืน150ตกไปดิตกไปดิกูจะแตกปืนกูจะแตก เดี๋ยวบาย FIX ดิ นี่ซ่อมปืนได้แล้วกูเอาปืนตบเลยกันนะครับ ก็คือแม่งผีแม่งอันนี้เกิน นี่ไงแตกเหมือนกันนะ แล้วก็ซ่อมมาเรื่อยๆครับ ตอนแรกผมก็น่าจะซ่อมนะ ปืนตบแม่งแล้วกันนะครับขี้เกียจดิสแม่ แล้วต้องซ่อมบ่อยๆไง ไอ้กลุ่มนี้แตกผมพอนะจบคลิปเลยอ่ะ จะตายหาวะ แตกสอง แตกหมด โอเค แล้วมา8กล่องนะครับเรามาสุ่มกันนะว่าจะได้หาเหวอะไรมั่งนะ เอ๊บ เอ๊บ นี่ สุ่มไปเลยเฮ้ย โหได้สไนมาว่าสไนฟาร์มครับ แล้วก็ได้ไอ้การ์ดนี้ไม่รู้ไปทำอะไรนะ เดี๋ยวผมลองดิสกับสปาก่อน เพื่อมันจะไปสุ่มได้ไง รอ ไม่รู้ไปทำอะไรได้ผมว่าน่าจะไปแลกของได้นะ กดดิ ไม่ได้วะ โอเคครับ ไปละใครจะเข้ามาก็ไอพีใต้ล่างนะครับไปละจุ๊บๆอะไรแม่
เต็มก็เต็ม
Feeling like Keith No Shrooms in my dressing room.